สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง Daddy 4519 Channel นะคะ มาพบกันในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการทำนายดวงรายสัปดาห์นั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดทั้ง 7 วันเนาะนะคะตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 10 กรกฎาคม ปี 2565 นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องของอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์ทำนายดวงแบบ general reading นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงผู้ใดผู้หนึ่ง เป็นการทำนายดวงแบบภาพรวม เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกตินะคะ แล้วก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อ เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตของคุณในช่วงสัปดาห์นี้ นะคะ ใน topic วันนี้เนี่ยนะคะ อาจารย์ให้ชื่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ของคุณที่เกิดทั้ง 7 วัน นะคะ ใน 1 สัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็คือวันที่ 4 ถึงวันที่ 10 กรกฎาคม 65 เนี่ยนะคะไพ่อยากบอกอะไร เขาอยากจะพูดอยากจะเล่าอะไรไพ่จะเล่าอะไรก็คือเล่าออกมาเลยอยากจะบอกอะไรบอกออกมาเลยประมาณนี้นะคะเนาะนี่คือ topic ของการทำนายดวงรายสัปดาห์ของแม่หมอนะคะ อ่ะมาดูกัน นะคะ ขอดูพลังงานของท่านที่เกิดวันคลิปนี้ค่ะลืมบอกไปนะคะ คลิปนี้เป็นทีมของท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ทีมของท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ พลังงานเลข2นะคะ ลูกเนาะแม่เนาะหลายลูกหลายแม่เลย <laughs> นะคะ เลข2นะคะสำหรับพลังงานของท่านที่เกิดวันจันทร์ให้อยากบอกอะไรอ่ะนะคะ ในดวงรายสัปดาห์เนี้ยไพ่อยากคุยกับคุณเรื่องอะไร นะคะอ่ะขอดูพลังงานของทีมวันจันทร์หน่อยนะ เป็นยังไงบ้าง หล่นลงมาแล้วนะคะ พลังงานของทีมวันจันทร์นะคะ ในสัปดาห์นี้โอ้โห ปังไม่ไหว โอ้โหไพ่ The Empress เลยนะคะ The Empress เลยคุณนายคุณหนูค่ะ ตัวแม่เลยทรงซ้อทรงเจเข้ามาทรงซ้อทรงเจก็มานะคะ พลังงานของทีมวันจันทร์ช่วงนี้ก็จะกินเยอะค่ะ <laughs> ทานเยอะมาก ขนมชีสนมเนย รู้แหละว่ามันอ้วนเนอะแต่ฉันก็แบบเดี๋ยวฉันจะลดแล้วแหละ เดี๋ยวฉันก็จะมีอาหารเสริมตัวนี้เข้ามา เดี๋ยวฉันจะไปออกกำลังกาย ขอกินอีกนิดนึงเหอะนะ อะไรอย่างเงี้ยยังมีเวลาอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่วันจันทร์เนาะแล้วก็มีความรู้สึกทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเคหสถานของคุณนะคะ ก็จะได้โชคได้ลาภด้วยเช่นเดียวกันเนาะช่วงนี้ค่ะเทวดานะคะ เปิดทางให้นะ ทีมวันจันทร์นะอยากลุยงานอยากทำอะไรก็ทำได้เลยแต่บางคนรู้สึกไม่อยากออกไปไหนไหม มีอีกหนึ่งพลังงานที่ขึ้นมา The Empress เนี่ยนะคะ เหมือนกับอีกทีมหนึ่งอะนะคะทีมวันจันทร์ที่เป็นอีกทีมหนึ่งที่ มีเขาเรียกว่าอะไรคะ คือทำงานอยู่บ้านน่ะนะคะมีทั้งหมด3ทีมนะพลังงานที่ขึ้นมาแบบนี้นะคะทีมแรกเลยเนี่ยทีมวันจันทร์นะคะ คือฉันอยากอยู่แต่บ้านเนาะฉันอยากจะทำงานบ้านฉันอยากจะแบบรื้อตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้มาทำอยากจะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนฉันเริ่มซื้อกับข้าวมาตุนในตู้เย็นเยอะมากนะคะแล้วก็อีกทีมนึงค่ะสำหรับทีมวันจันทร์ที่เป็นอีกเลเวลนึง นะคะคือเลเวลที่ เหมือนว่า ฉันอยู่บ้านนี่แหละแต่มีความว่าหัวฉัน power เนาะ energy มันเต็มมากเลยนะมีความรู้สึกพุ่งทะยานมากพุ่งทะยานมากเลยนะเห็นไหมคะแบบลุยงานเต็มที่ฉันจะเนาะบางคนก็ทำงานอยู่กับบ้านนะคะหรือเป็นเขาเรียกอะไรคะไม่ได้ออกไปไหนก็คือทำงานอยู่ในบ้านนี่แหละนะคะแต่ก็ลุยงานเต็มที่เลยเหมือนกันนะคะรับงานมาทำที่บ้านนู่นนั่นนี่นะคะมี power นะคะในการที่จะทำนู่นทำนี่เนาะนะคะแต่อีกทีมนึงนะคะก็คงที่จะต้องได้ที่ประจรรองเท้าหน่อยนะคะช่วงนี้ก็ช้อปปิ้งนะซื้ออาหารกักตุนซื้อของใช้นะคะซื้อของใช้หรือว่า เรียกอะไรนะคะซื้อของใช้หรือกับข้าวอะไรนะคะมาตุนไว้ให้ลูกให้สามีหรือเปล่านะทีมพลังงานวันจันทร์เป็นแบบนี้ค่ะและต่อไปนะคะ เห็นนะคะ และต่อไปถ้าอยากจะคุยอะไรกับทีมวันจันทร์บ้างดวงของทีมวันจันทร์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่4ถึงวันที่10กรกฎาคมเนี้ย นะคะถ้าอยากจะคุยอะไรอยากจะบอกอะไรคะมีความรู้สึก ในหัวเยอะมากเลยนะโปรเจกต์ของคุณเนี่ยนะคะ เนาะบางครั้งคุณย้ำคิดย้ำทำบางเรื่องเหมือนกันนะระวังในเรื่องของความคิดของตัวเองด้วยนะจ๊ะเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับส้นเท้านะคะข้อเท้าส้นเท้าฝ่าเท้าก็เหอะมีปัญหาและเริ่มเจ็บข้างหนึ่งละนะคะเริ่มเจ็บมาข้างหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะทานน้ำเยอะๆหน่อยนะทีมวันจันทร์คุณเนี่ยมีร่างกายของทีมวันจันทร์เนี่ยคุณมีผลนะน้ำในร่างกายของคุณเนี่ยมันมีผลเหมือนกันนะคะ กับฮอร์โมน นะคะช่วงนี้ทีมวันจันทร์จะมีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนาะพยายามที่จะเสาะนะคะหาในเรื่องของความรู้นะคะการเทรนงานบางคนก็มีประชุมบ่อยนะคะบางคนก็ประชุมที่บ้านนะคะประชุมบ่อยประชุมเก่งนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของมีโอกาสรับทรัพย์เล็กๆน้อยๆรับได้เรื่อยๆอาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่มากนะจ๊ะเนาะอาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่มากแต่ก็รับเรื่อยๆมีโอกาสได้ค่าคอมมิชชั่นค่ะ นะคะมีโอกาสได้ค่าคอมมิชชั่นเนาะมีเรื่องของการเรียนการสอบนะคะการติวทำอะไรเพิ่มเติมนะคะการที่จะต้องได้ไปประชุมไปสัมมนาทำนู่นทำนี่ energy ในหัวก็เรื่องงานเหมือนกันแต่ดูผ่อนคลายกว่าทีมวันอาทิตย์เยอะเลย นะคะ อ่ะ เดี๋ยวแม่หมอดู อีกสำรับหนึ่งนะคะ ไหนแล้วความรักเราเป็นยังไงเนี่ยความรักสถานะ แค่คนคุย ยังไม่ชัดเจนนะคะทีมวันจันทร์ สถานะแค่คนคุยยังไม่ชัดเจนพลังงานเป็นยังไงสำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเขาคนนั้นแค่คนคุยอ่ะมันยังไม่ชัดเจนเนี่ยมีความรู้สึกมันต้องใช้เวลาก่อนนะเนาะมันมีความรู้สึกช่วงนี้คุณอยากปลีกวิเวก นะคะอยากปลีกวิเวกอยากใช้เวลาเป็นส่วนตัวมีความรู้สึก อยากอยู่คนเดียวนะคะอยากปลีกวิเวกอยากไป ใช้ชีวิตท่องหา เขาเรียกอะไรคะท่องไปตามธรรมชาติ ปลีกวิเวกอยากจะคิดอยากจะทำนู่นทำนี่ในโลกส่วนตัวของตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับทีมวันจันทร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักที่ยังไม่ชัดเจนที่เป็นแค่คนคุยเนี่ยนะคะแต่คุณก็ยังคุยได้เรื่อยๆแหละแต่บางทีมันก็แบบเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าและมีความรู้สึกแบบคุณจะรักษาเขาได้ไหมอ่ะคุณจะรักษาเขาไปได้ตลอดไหมเหมือนมีความรู้สึกมันฟุกในหลายๆครั้งเนาะมันฟุกในหลายๆครั้งในเรื่องของคุณกับเขานะ ไหนขอดูพลังงานของทีมวันอาทิตย์ที่ มีสามีแล้ว ความรักชัดเจนนะคะความรักชัดเจนมีสามีแล้วพลังงานเป็นยังไงในสัปดาห์นี้ 4-10 กรกฎาคมนะคะก็เป็นช่วงที่นะคะคุณจะต้องได้ตัดสินใจทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งนะคะต้องได้ตัดสินใจทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งอาจจะมีในเรื่องของการทำเรื่องของเอกสารนะคะอาจจะมีบางท่านอาจจะเป็นในเรื่องของการยื่นกู้หรือเปล่า นะคะเดินเรื่องเอกสารที่โรงเรียนลูกด้วยหรือเปล่านะคะมีเรื่องของการที่ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายมีอำนาจคือเรียกว่าต้องใช้อำนาจในเรื่องของการปกครองคนในบ้าน ปกครองบุตรหลานบริวาร นะคะประมาณนี้เนาะต้องใช้ความเด็ดขาดแต่คุณก็เที่ยงตรงอยู่นะคะ ขออีกสักหนึ่งใบนะคะที่ประจรรองเท้าเหมือนกันที่ประจรรองเท้าเหมือนกันนะคะสำหรับทีมวันจันทร์ที่สถานะชัดเจนเนี่ยนะคะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบมันมุ่งหน้าลุยแต่ในเรื่องของภาระของครอบครัวนั่นแหละนะคะบางท่านก็อาจจะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของหยวดยานพาหนะเนาะการเดินทางการไปติดต่องานเอกสารงานธุรกรรมนะคะการไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของ หน่วยงานภาครัฐก็เป็นไปได้นะคะก็เป็นไปได้เนาะมีเรื่องของการตัดสินใจนะบางครั้งช่วงนี้คุณอาจจะต้องดูแบบ คือพยายามปลูกดอกไม้ในใจเยอะๆหน่อยนะสำหรับไม่ว่าจะเป็น คุณที่เป็นผู้หญิงหรือเป็นคุณผู้ชายที่เป็นทีมวันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วอะนะคะช่วงนี้ภาระหน้าที่หลายสิ่งหลายอย่างมันต้องทำให้คุณก็ต้องได้ฝ่าฟันเนาะมันอาจจะทำให้มีเรื่องของการที่แบบว่า อาจจะลืมในเรื่องของการอ่อนโยนนะคะหรือคำพูดอะไรที่แบบ หวานๆใส่กันสักนิดนึงเถอะอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะดูต่อดูต่อแล้วไพ่อยากจะบอกอะไรกับทีมวันจันทร์อีก นะ เดี๋ยวนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะกับทีมวันจันทร์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่วันที่4ถึง10กรกฎาคมนะคะระวังคุณจะเป็นในเรื่องของการที่ระบบ ทางเดินหายใจมีปัญหาเนาะปอดชื้นเป็นหวัดนอนน้อยนอนดึกนอนไม่พอระวังโควิดนะคะทีมวันจันทร์ค่ะระวังโควิด <laughs> จะบอกว่าเขาก็มันก็ไม่ใช่เรื่องน่าตกอกตกใจแล้วหรือเปล่าแต่เขาตกอกตกใจอยู่นะอย่าเป็นเลยไม่เป็นซ้ำหรือไม่เป็นเลยดีที่สุดนะคะเนาะระวังนิดนึงค่ะเกี่ยวกับในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของคุณเองเนี่ยจะมีปัญหานะแล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะอันนี้ไพ่ไม่ได้บอกว่าใครว่าจะเป็นสถานะไหนก็แล้วแต่เหอะคงต้องระวังเรื่องนี้เหมือนกัน นะคะ คือมีเรื่องทุกข์ใจอะไรไม่รู้อะค่ะอยู่ในจิตใจเนี่ยมันกดดันมันอยากจะระบายออกมาแต่มันก็กลัวว่าสิ่งที่ระบายออกไปแล้วสิ่งที่ทำอะไรออกไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ถูกต้องอีกล่ะนะคะเหมือนโดนราหูครอบงำเหมือนกันนะที่มันจันทร์นี่อารมณ์เป็นแบบไบโพล่าเหมือนกันนะช่วงนี้นะคะเนาะนะคะระวังระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะระบบทางเดินหายใจด้วยนะจ๊ะโอ้ไพ่ขึ้นมาซ้ำเหมือนกันนะเนี่ยนะคะไพ่อันนี้ก็ยังขึ้นมาซ้ำมาคู่เลยคนละสำรับนะคะก็คงต้องบอกนะคะว่าทีมวันจันทร์ นะคะความคิดหรือโปรเจกต์อะไรของคุณในหัวเยอะคุณอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่มีความสุขกับการที่กำลังจะเขาเรียกว่าอะไรคะอยากที่จะทำตามความฝันอยากที่จะให้ในสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันบรรลุเป้าหมายเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความสุขกับการที่เส้นสมองเนี่ยทำงาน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 นะคะประมาณนี้เลยในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ4 ถึง 10เนาะนะคะ แล้วก็ คุณอาจจะมีในเรื่องของ นะคะการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนาะหรืออาจจะมีในเรื่องของ สื่อ Wi-Fi อยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับ Wi-Fi Social Network สื่อโซเชียลนะคะ หรือมีเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะคะอยากจะ renovate อยากจะสถาปนาอะไรก็แล้วแต่เถอะนะคะเพื่อที่จะให้มันดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะก็คงต้องบอกทีมวันจันทร์ว่าคุณทำได้นะคุณทำได้นะแล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยบางท่านอาจจะต้องได้เกี่ยวข้องกับยานพาหนะเยอะมากๆระวังรถเสียได้ซ่อมนะหรือทีมวันจันทร์คิดเอาไว้อยู่แล้วหรือเปล่าคะว่า รถฉันรอการซ่อมอยู่อ่ะเดี๋ยวรอมีเวลาก่อน <laughs> แต่ก็ผลัดเปลี่ยนเลื่อน delay ไปเรื่อยเลยเหมือนกัน เนาะผลัดเปลี่ยนเลื่อน delay ไปเรื่อยเลยเหมือนกันเกี่ยวกับในเรื่องของการที่แบบเกี่ยวกับยานพาหนะเนี่ยนะคะเกี่ยวกับยานพาหนะเนี่ยเนาะเดี๋ยวขอไพ่พันตา Oracle หน่อยซิสำหรับทีมวันจันทร์นะคะ นี่นะแม่หมอทำนายด้วยไพ่พันตา Oracle ด้วยนะจ๊ะ ถ้าอยากบอกอะไรทีมวันจันทร์บ้างคะดวงวันที่ 4-10 กรกฎาคมนะคะบางครั้งคุณก็ต้องไปให้มันถูกทางนะสำหรับทีมวันจันทร์ไปให้มันถูกทางคิดให้มันถูกต้องนะคะเนาะเกี่ยวกับในเรื่องของความฝันการจินตนาการของคุณเองเนี่ยนะคะไล่ตามความฝันแล้วคุณจะทำได้ไหมในสิ่งที่คุณกำลังที่แบบไล่ตามความฝันอยากจะทำให้มันสำเร็จกับสิ่งที่เราอยากจะ ทำตรงเนี้ยนะคะทำแล้วฉันมีความสุขด้วยนะจะสำเร็จไหมนะคะสำเร็จค่ะบอกเลยนะคะสำเร็จค่ะเพราะฉะนั้นก็คือต้องหมั่นขยันนิดนึงอะขยันหน่อยละกันทีมวันจันทร์ไปเนาะอย่ามันจะต่อยอดในวันข้างหน้าอยู่นะจ๊ะสำหรับทีมวันจันทร์เนาะก็สุขภาพนะแม่หมอก็บอกไปแล้วไพ่บอกไปแล้วเนาะเรื่องของสุขภาพของทีมวันจันทร์นะคะระวังเรื่องของการนอนไม่เพียงพอด้วยเหมือนกันนะคะ เลือกสิ่งที่ดีให้กับร่างกายคุณสักหน่อยหนึ่งนะทีมวันจันทร์รู้ว่าอะไรกินเข้าไปแล้วมันไม่โอเคกับร่างกายคุณเนี่ยนะคะก็ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะเนาะดวงรายสัปดาห์นะคะ ต่ออีกไหม <laughs> ต่ออีกไหมเดี๋ยวลองดูซิว่าไพ่ก็อยากจะคุยอะไรอีกหรือเปล่านะคะสำหรับทีมวันจันทร์นะคะอุบัติเหตุนะขึ้นมายั่วยานพาหนะเยอะขนาดนี้เนี่ย อุบัติเหตุเป็นยังไง อุบัติเหตุก็ต้องระมัดระวังไว้เลยเหมือนกันนะระมัดระวังเอาไว้เลยมีเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรคะระวังเรื่องของ เส้นเอ็น อุบัติเหตุแบบ เล็กๆน้อยๆแล้วมันอาจทำให้แบบคุณมีปัญหาในเรื่องของลำตัวทั้งลำตัวเลยเส้นเอ็นปวดเมื่อยมากนะคะเดินทางไปไหนช่วงนี้ทีมวันจันทร์ระมัดระวังหน่อยนะเหมือนมีพลังงานไม่ค่อยโอเคนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะแต่ในเรื่องไพ่ของอาจารย์ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยทีมวันจันทร์หนูแผ่เมตตาบ้างนะสำหรับท่านที่ไม่ค่อยได้ทำ แผ่เมตตาหน่อย นะคะสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วแผ่เมตตาเอาบุญนี้ให้กับเทวดารักษากายสังขารเจ้าที่เจ้าทางที่ข้าพเจ้าสัมพันธ์และไปด้วยทุกที่พูดแบบนี้ก็ดีนะคะมันมีระวังนะมีพลังงานบางอย่างมาครอบงำอาจทำให้คุณคิดจากที่คุณคิดว่ามันต้องถูกอ่ะแต่พอคิดออกไปแล้วแล้วบอกคนอื่นเขาไปแล้วมันกลับกลายเป็นว่าตัวคุณเองกลับมองดูไม่ดีนะนี่ไงระมัดระวังนิดนึงนะระวังเลือดตกยางออกด้วยนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณนะคือแบบ ในเมื่ออาจารย์ทักแบบนี้เราก็ระมัดระวังให้มากที่สุดเนาะระมัดระวังให้มากที่สุดเนาะระวังล้อรถจี้ล้อรถนะคะระบบเบรกสายพานอะไรก็แล้วแต่นะเนี่ยทำอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ เดี๋ยวเบาเลยไพ่ดอกบัวขึ้นมาแล้วนะคะเดี๋ยวเบาเลยเนาะ โอเคค่ะ ก็จบเพียงเรียบร้อยนะคะแม่หมอนะคะ หรืออาจารย์ก็คือฝากกันเหมือนเดิมเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ให้อาจารย์เนี่ยมีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านแบบนี้นะคะ ก็ถือซะว่าเป็นค่าครูด้วยก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะมาลงให้กันตลอดแบบนี้นะจ๊ะเนาะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ให้แม่หมอด้วยก็ได้นะคะ ถ้าไม่ได้เขาเรียกอะไรคะถ้าสะดวกเนาะนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า